สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เช่นเคยและเช่นเคย เช่นเดิมนะครับ เป็นประจำนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะได้นำสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ ที่มีราคาแพงสูงถึงเหรียญละ ห้าพัน บาทเลยนะครับ สูงสุดต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ในคลิปนี้ผมจะได้นำเสนอเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท ในสมัยรัชกาลที่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ย้ำนะครับต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนทุกท่านนั้นชมคลิปให้ละเอียดจนจบคลิปด้วยนะครับ ก็เพราะว่า เหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะครับ ไม่ใช่ทุกแบบไม่ใช่ทุกเหรียญที่จะมีราคาแพงนะครับ มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและก็แบบที่มีราคาแพงนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็คอยติดตามรับชมรายละเอียดภายในคลิปนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอก็คือทางด้านหลังของเหรียญ ชนิดราคาหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ทางด้านหลังของเหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แต่แบบภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชม ตอนแรกนะครับ ทั้งทางด้านหลังของเหรียญและก็ทางด้านหน้าของเหรียญนั้น ยังเป็นแบบปกติที่ยังสามารถได้พบเจออยู่ทั่วไปอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ จึงทำให้ ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับ แบบแรกนะครับ เป็นแบบปกตินะครับ ยังไม่มีราคานะครับ ถ้าแบบแรกนะครับ ส่วนแบบที่มีราคานั้นนะครับ จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ให้สังเกตทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมก็แล้วกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหน จึงทำให้มีราคาแพงนะครับ เห็นไหมครับ ก็ต้องเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ เหรียญแบบนี้ ในวงการนักสะสมเรียกว่าเหรียญหลังแบบนะครับ ก็ชมเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญหลังแบบนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆนั้น ราคาสูงถึงเหรียญละ ห้าพัน บาทเลยนะครับ ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ นักสะสมนิยมนะครับ เป็นเหรียญหลังแบบนะครับ ที่เรียกกัน ในวงการนักสะสมนะครับ จึงทำให้มีราคานะครับ ราคาก็ดังที่ผมได้บอกไปนะครับ